นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ก่อนจะหยุดพี่สุดมาก่อน หนูกลัวหรอสาวเผยเมนดี้อดีตนักเตะเรือกล่อมก่อนขยี้กาม สาวที่ตกเป็นเหยื่อของเบนจามินเมนดี้ที่ตอนนี้กลายเป็นอดีตแบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยแล้ว เปิดเผยว่าฝ่ายชายพยายามกล่อมให้เธอหายกังวลก่อนพยายามมีเพศสัมพันธ์ระหว่างออกจากห้องน้ำระหว่างการขึ้นให้การต่อศาลสาวที่ถูกระบุว่า Woman One เป็นเป้าหมายของเมนดี้ระหว่างเดินทางไปปาร์ตี้ที่บ้านของฝ่ายชาย เธออ้างว่ากองหลังวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ปล่อยตัวออกมาพยายามข่มขืนหลังเดินตามเธอไปที่ห้องน้ำภายในบ้าน เธอระบุว่าพยายามบอกกับเมนดี้ว่าหยุดแต่ฝ่ายชายบอกว่าอย่าห่วงเลยหนูกลัวเหรอจากนั้นฝ่ายสาวส่งข้อความไปหาเพื่อนบอกว่าฉันเพิ่งโดนพูดจาแทะโลมทางเพศจากเมนดี้ถ้าจะใช้ถ้อยคำให้ถูกนะ สำหรับเมนดี้นั้นถูกตั้งข้อหาข่มขืนหนึ่งกระทงและพยายามข่มขืนอีกหนึ่งกระทงจากสองสาวรายเดียวกัน รายงานของศาลระบุว่าเมนดี้พยายามข่มขืนวูแมนวันหลังพยายามเดินตามไปที่ห้องน้ำซึ่งฝ่ายสาวบอกว่ารู้สึกตกใจมากที่เห็นเมนดี้ยืนอยู่ตรงประตูแล้วสังเกตเห็นเมนดี้น้อยตั้งตระหง่าภายในบ็อกเซอร์เธอเลยเอาผ้าเช็ดตัวมาห่มตัวเองแล้วพยายามสวมกางเกงในก่อนที่เมนดี้จะบอกว่าหนูไม่ต้องกลัวหรอกนะ เมนดี้พยายามเริ่มต้นข่มขืนแต่ฝ่ายหญิงพยายามบอกให้หยุดก่อนเอาตัวรอดออกมาจากห้องน้ำได้ ศาลระบุว่าสาวรายนี้เจอกับเมนดี้และเพื่อนอีกคนที่เธอยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วยระหว่างไปเที่ยวในไนท์คลับแห่งหนึ่งในยุโรปก่อนนัดมาเจอกันที่บ้านของแข้งเฟรนช์แมนเมื่อตุลาคมปี สองพันสิบแปด โดยก่อนหน้านั้นได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านและบาร์มาก่อน ขณะที่ Woman ทู นั้นถูกเมนดี้ข่มขืนเมื่อตอนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง หลังทั้งคู่พบกันที่บาร์แห่งหนึ่งก่อนได้รับเชิญมาที่บ้านพร้อมเพื่อนของเธอ Woman ทู บอกว่าเมนดี้เอาโทรศัพท์ของเธอไปก่อนเดินตามฝ่ายชายเข้าไปในห้องนอนแล้วประตูถูกล็อกจากภายใน เมนดี้บอกสาวรายนี้ว่าจะคืนโทรศัพท์ให้หากเปลื้องผ้าให้ดูซึ่งฝ่ายหญิงบอกว่าหนูไม่อยากมีอะไรกับพี่ ส่วนเมนดี้ตอบว่าหากหนูถอดเสื้อผ้าออกพี่จะดูแค่อย่างเดียวพี่สัญญาว่าจะไม่จับต้องอะไร พี่แค่อยากดูว่าหนูเป็นอย่างไรพี่อยากเห็นเรือนร่างของหนูจากนั้นก็ข่มขืน แถมเมนดี้ยังบอกศาลอีกว่าสาวรายนี้ขี้อายพร้อมอ้างว่าพี่เคยมีเซ็กกับผู้หญิงเป็นหมื่นคน เรียกว่างานนี้เมนดี้ก็คงจะหนีไม่รอดกับผลกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ นี่แหละครับการมีชื่อเสียงแล้วใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องมันก็ไม่สมควรนะครับอันนี้แอดไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เรานำเสนอเพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหวังว่านักเตะทุกคนและใครหลายๆคนจะดูเพื่อเป็นอุทาหรณ์และไว้เตือนใจว่าอย่าทำแบบนี้ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน